สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สัวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ผมและคุณสมบัตินะครับทีมงานขายที่ดินโดยภาคิน
บ ครับ
รัตนะนะครับ จะพามาชมที่ดินอยู่ในเขตอำเภอเมืองนครราชสีมา
ครับผม
แปลงที่จะพามาชมในวันนี้นะครับ เป็นแปลงด้านหลังพวกเรา อยู่ติดถนนลาดยางนะครับ เส้นนี้เลยนะฮะ ยาวติดถนนลาดยาง สองร้อยสามสิบ เมตร
สองร้อยสามสิบ เมตรครับ
ที่ดินที่จะพามาชมในวันนี้นะครับ มีเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดง
นสสี่จ
เนื้อที่ แปด ไร่ สอง งาน สิบสี่ ตารางวา
ครับ
แปลงนี้ต้องนำเรียนท่านผู้ชมก่อนนะครับ เป็นแปลงที่เหมาะสำหรับที่จะมาสร้างบ้านขายทำบ้านจัดสรร หรือไม่ก็มาจัดล็อกแบ่งขายได้นะครับ
ครับ
ของเราคือแปลงนี้ทั้งหมดเลยนะฮะที่ไถใหม่ๆ
ครับ
ยาวตามถนนลาดยางนะครับ สองร้อยสามสิบ เมตร หน้าแปลงที่ดินนะครับ จุดที่เราเดินอยู่บริเวณนี้นะครับ จะเป็นทางด้านทิศตะวันออกนะครับ
ครับ
จะมีหน้ากว้างยาวติดถนนอยู่ที่ สองร้อยสามสิบ เมตร ด้านลึกนะครับ ส่วนที่กว้างที่สุด ลึกลงไปจนถึงด้านท้ายประมาณ หนึ่งร้อยสิบ เมตร
หนึ่งร้อยสิบ เมตรครับ
ลักษณะความสูงต่ำจากถนนลาดยางเป็นยังไงคุณสมบัติ
โอ้โหผมว่านะ
คุณลองลงไปดูดิ
นี่เลยฮะ
ฝนตกใหม่ๆ ที่ดินอยู่ต่ำกว่าถนนนิดเดียว
นิดเดียวเองฮะ
เกือบเท่าถนนลาดยางด้านหน้า
เกือบเท่าถนนจริงๆครับ
ลักษณะโครงสร้างของดินจะเป็นดินทรายนะฮะดินปนทรายนะครับ
ครับ
พาเดินชมเรื่อยๆนะครับ ไปจนถึงแนวเขตด้านท้ายนะครับ ด้านนี้นะครับตรงไปจะเป็นบ้านพะเนานะครับตำบลพะเนา ของเราจะอยู่ในเขตพื้นที่ของบ้านตะโนดตำบลหนองระเวียง
ครับ
ไปอีกประมาณสามกิโลเมตรนะครับจะเป็น ถนนสี่เลนเส้นหลัก ถนนเพชรมาตุคาหมายเลขสองสองหก
ครับ
ห่างจากนี้ไปประมาณสามกิโลเมตรใช่ครับแล้วก็ด้านนี้นะครับตรงไปจะเข้าไปยังตัวหมู่บ้านนะครับ
สามกิโลเมตร
ตรงไปอีกอประมาณ สองร้อยเมตรนะครับจากจุดเริ่มต้นของเรานะครับไปอีกประมาณสามร้อยเมตร ก็จะเป็นตัวหมู่บ้านนะครับของเราจะน้ำไฟยังไม่มีนะฮะแต่อยู่ใกล้ๆนะครับห่างเพียงประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อยเมตรประมาณนี้นะครับ
ครับ ครับไม่เกินนี้ครับไม่เกินนี้
มีเสาไฟฟ้ามีบริษัทสร้างอยู่ใกล้ๆนะครับประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับ ลักษณะโดยทั่วๆไปนะครับดูจากภาพถ่ายมุมสูงของเราแล้วจะเห็นได้ว่าฝั่งตรงกันข้าม
ครับ
ก็จะมีถนนลาดยางอีกเส้นหนึ่ง มีการสร้างบ้าน เกือบจะ เกือบจะยี่สิบหลังคาเรือนแล้ว
เต็มพื้นที่ ครับ
ที่ที่ผ่านมาเมื่อสักครู่นี้นะฮะเป็นที่ดินจัดล็อกแบ่งขายมีประมาณสามร้อยแปลงนะครับด้านนู้น ตอนนี้ขายกันเกือบหมดแล้วนะฮะ แปลงของเราจะเป็นแปลงค่อนข้างใหญ่
ครับ
ในเขตตัวเมืองโคราชนะครับแปดไร่สองงานสิบสี่ตารางวา มาจัดล็อกแบ่งขายได้นะครับด้านหลัง ด้านหลังตามโฉนดที่ดินของเราแล้วเนี่ยก็จะเป็น ถนนสาธารณะด้วยนะครับปัจจุบัน ก็จะมีต้นไม้ขึ้นรกนะครับไม่มีการสัญจรนะครับส่วนใหญ่แล้วชาวบ้านจะสัญจร บริเวณถนนลาดยางตรงนี้นะครับไปยังตัวหมู่บ้านนะครับ ของเราจะอยู่กึ่งกลางนะครับระหว่างหมู่บ้านนะครับบ้านตะโนดบ้านพะเนานะครับไปบ้านหนองไทรได้นะครับทั้งหมดเลยนะฮะมีชุมชนใหญ่ๆอยู่ ด้านหัวด้านท้ายทั้งหมดเลยนะครับ
สถานที่ที่สำคัญที่จะอยู่ใกล้เคียงกับ ที่ดินที่เรายืนอยู่ตรงนี้มีอะไรบ้างครับ
สถานที่ใกล้เคียงนะครับจะมี อบต.หนองระเวียงอยู่ห่างจากนี้ไปประมาณกิโลครึ่ง
ห่าง
เป็นอบต.หนองระเวียงถัดไปอีกประมาณสัก
ครับ
สองกิโลครึ่งจากนี้ไปนะฮะก็จะเป็น โรงเรียนประชาสามัคคี
ครับ
เป็นหมู่บ้านนะครับบ้านตะโนดเป็นหมู่บ้านขนาดใหญ่นะฮะ
อืม
สถานที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งที่จะไม่พูดถึงไม่ได้
คือ
สวนสมเด็จพระเทพ
สวนสมเด็จพระเทพนี่คือยังไงฮะทำเป็น
เป็นสวนป่าขนาดใหญ่แล้วก็จะมีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล
อีสาน
อีสาน
ครับ
ออยู่ด้านใน
ครับ
แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาด้วยนะครับ
ครับ
เป็นสถานที่ ศึกษาดูงาน
เออ
พักผ่อนออกกำลังกายต่างๆรายล้อมสวนพระเทพก็จะมีแต่บ้านจัดสรรทั้งนั้นเลย
ได้หมดเลย อือหือ
อยู่ห่างจากตำแหน่งแปลงของเราไป ประมาณสามกิโลเมตร
สามกิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ
ไปถนน สี่เลน ทั้งสองด้านนะครับก็ประมาณ สามกิโลเมตร
ครับผมและอย่างนี้ ในส่วนของการจับจ่ายใช้สอยการจับจ่ายใช้สวยต่างๆนะครับสำหรับ พี่น้องนะครับที่ติดตามเรามาตลอดเนี่ย ถ้าอยู่ตรงนี้แล้วสามารถที่จะเดินทางไปตลาดอะไรต่างๆเนี่ยสะดวกสบายแค่ไหนครับ
ตลาดนัดที่ใหญ่ที่สุดนะที่อยู่ใกล้เรานะครับ
ครับ
นอกจากร้านค้าในหมู่บ้านตลาดนัดในหมู่บ้าน
ครับ
เรายังมีตลาดใหญ่อยู่ที่สี่แยกหนองตะคง
สี่แยกหนองตาคง
ห่างจากตำแหน่งของเราไปหกกิโลเมตรเป็นถนนลาดยางตลอดเส้น
ที่เขาเรียกว่าตลาดอะไรนะฮะ ตลาดหนองตาคงหรือเปล่า
ตลาดนัดหนองตะคงอ่า
ตลาดนัดหนองตาคง
ถัดไปก็จะเป็นโลตัสเป็นโฮมโปรนะครับแล้วก็จะมีห้างดูโฮม
อืม
มีแมคโครสาขาหัวทะเลนะครับมีห้างวิทโก้อยู่ห่างจากนี้ไป
ครับ สิบกิโลเมตร
สิบกิโลเมตรแค่นั้นเองนะครับ นี่นะครับยังเป็นแนวเขตที่ดินของเราอยู่นะครับบริเวณนี้นะครับในส่วนที่เป็นป่าหญ้ารกๆบริเวณนี้ก็อยู่ในโฉนดที่ดินของเรานะครับ
ครับ ครับ
เนื่องจากผู้เช่านะครับ ไม่ได้ไถทำประโยชน์นะครับเนื่องจากเห็นว่าหญ้าค่อนข้างรกรถไถค่อนข้างที่จะเข้าไปทำงานลำบากนะครับก็จะปล่อยให้ให้รกไปนะฮะแต่ยังอยู่ในโฉนดที่ดินของเรานะครับของเราจะมีจุดสิ้นสุดบริเวณต้นไม้ใหญ่นะครับจะเป็นบริเวณสามแยกนะครับ
ครับ อืม ก็คือที่ดินของเรานั้น อยู่ติดถนนสองด้าน ว่ากันว่าอย่างนั้นนะ
ใช่ครับอยู่ติดถนนสองด้าน
ส่วนหนึ่งก็เป็นถนนนี้นะ ถนนลาดยาง
ถนนลาดยางนะครับขนาดประมาณกว้างประมาณห้าเมตรนะครับรถยนต์สามารถสวนทางกันได้นะครับ
ครับ ครับ
เป็นถนนลาดยางเชื่อมระหว่างหมู่บ้านนะครับแล้วก็เป็นเส้นหลักที่เชื่อมระหว่าง ตำบลนะครับระหว่างตำบลหนองระเวียงนะครับไปยังตำบลพะเนาได้นะครับ
จริงๆแล้วคุณภาคิน ที่เรามานะ เวลานี้ก็ช่วงบ่ายแล้วล่ะ อากาศก็ค่อนข้างจะร้อนถามว่า ถ้าจริงๆแล้วบริเวณนี้ถ้ายามพลบค่ำในช่วงเช้าอากาศเป็นยังไงบ้าง
ช่วงเช้าอากาศดีนะฮะจะมีต้นไม้ใหญ่ให้เห็นนะครับค่อนข้างเยอะนะฮะเนื่องจากสภาพยัง
ครับ
ยังยังมีร่องรอยของความ ความเป็นป่าไม้ให้ให้หลงเหลืออยู่ใช่ครับ
เป็นธรรมชาติ แต่เราได้สัมผัสธรรมชาติอยู่
ใช่ครับแล้วก็ในภายภาคหน้าเนี่ยครับเข้าใจว่าบ้านจัดสรรน่าจะ ล้อมรอบบริเวณนี้นะครับ
เกิดขึ้นอย่างแน่นอน
เดินทางมาดูได้นะครับดูในพิกัดดาวเทียมของเราได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นบ้านจัดสรรที่อยู่รายล้อมสวนสมเด็จพระเทพ
ครับ
ขยายตัวมายังบริเวณอบต.หนองระเวียงนะครับสามารถค้นหาข้อมูลใน
ครับ
Google ได้นะครับว่าบริเวณนี้ตัวเมืองกำลังขยายตัวออกมา
เราก็พรรณนากันมานะครับ เกี่ยวกับแปลงที่ดินของเรา อยากจะทราบเรื่องราคาเป็นยังไง
ราคานะครับแปลงนี้ ปกติแล้วฝั่งตรงกันข้ามเรา ขายกันอยู่ที่ตารางวาละ ห้าพัน บาท
ครับ
มีคนซื้อหมดแล้วนะฮะมีเหลือแค่ไม่กี่แปลงที่เขาซื้อมาเพื่อขายต่อ
ไม่กี่แปลง ของเรา
ของเราจะอยู่ที่เป็นไร่
ขายเป็นไร่เลย
ยังเป็นไร่อยู่
ครับ
แปดแสนห้าหมื่น บาทต่อไร่
แปดแสนห้าหมื่นแปดแสนห้าหมื่นบาทต่อไร่
ก็ เฉลี่ยแล้วก็ประมาณสอง สองพันนิดๆของเขา
ถ้าอยากได้พอจะ
ห้าพัน ของเรา สองพัน นะไม่ไม่ถึงครึ่งด้วย
ต่อรองได้บ้างไหมอะ
ราคาก็อาจจะต่อรองอีกเล็กน้อยนะครับเนื่องจาก
ต้องคุยกันเนาะ ต้องมาคุยกันก่อน
คุยกันได้นะมามาดูได้นะฮะ
ดูพื้นที่จริงแล้วก็มาคุยกันก่อน
เดี๋ยวจะพาไปดูแนวเขตนะครับ จุดเริ่มต้นนะครับ วัดจากตัวหมู่บ้านมานะครับ ตรงไปอีกประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับจะเป็นเสาไฟฟ้านะครับของเราอยู่ใกล้ๆกับเสาไฟฟ้าเลยนะฮะท่านใดที่เป็นเจ้าของโครงการนะครับสามารถที่จะขยายเขตไฟฟ้านะครับเข้ามาสร้างบ้านขายได้นะครับ
ประโยคคลาสสิกเลยที่จะลืมไม่ได้
น้ำท่วมไหม
น้ำท่วมไหม
บริเวณนี้
สูงจากระดับน้ำทะเลเท่าไหร่
บริเวณนี้น้ำไม่ท่วมนะครับไม่มีประวัติน้ำท่วมด้วยนะครับ สูงกว่าระดับน้ำทะเลจะอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดเมตรนะครับ
ครับ
นี่นะครับจะเป็นถนนด้านข้างนะครับ ของเราจะเป็น ถนนดิน
ครับ
กับถนนลาดยาง ตรงนี้จะแหลมๆแล้วก็จะค่อยๆบานออกไป
ครับ ครับ
จุดที่แหลมที่สุดก็บริเวณนี้แหละฮะ เป็น ทางแยกด้วยนะครับเข้าไปทำการเกษตรของชาวบ้านได้นะครับ
ท่านผู้ชมท่านใดที่ดูนะฮะไม่ว่าจะเป็นภาพมุมสูงหรือว่าที่เราเดินสัมผัสในพื้นถนนเนี่ยแล้ว สนอกสนใจอยากจะได้ช่องทางการติดต่อบอกหน่อยได้ไหมล่ะ
ช่องทางการติดต่อของเรานะครับจะเป็นเบอร์โทรศัพท์นะครับท่านใดที่ต้องการพูดคุยนะครับ ขี้เกียจพิมพ์
อ่ะ
ก็สามารถโทรมาสอบถามเราได้นะครับที่เบอร์โทรศัพท์
ครับ
ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง หก สี่
ครับ
แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งก็คือทาง ไอ ดี ไลน์ นะครับปัจจุบัน ไลน์ที่เป็นเบอร์โทรศัพท์ของเราไลน์เต็มนะฮะไม่สามารถเพิ่มเพื่อนได้
ครับ อ่า
อาจจะมี ไลน์ อีกอันนึงนะครับจะเป็น
ครับ
ไอ ดี ไลน์ แอด พาคินเก้าเก้าเก้านะครับเป็นภาษาอังกฤษนะครับมีแอดนำหน้าแล้วก็ตัว
ครับ
P A K I N
K I N
เก้าเก้าเก้า นะอย่าลืมเติมแอดด้านหน้าด้วยครับ
ในส่วนของรายละเอียดอื่นๆถ้าเราได้ อธิบายหรือว่าแนะนำไปหมดแล้วแต่ว่าท่านยังจะสงสัยข้อไหนก็สอบถามมาตามเบอร์ที่ให้ไว้แล้ว
โทรมาสอบถามได้นะครับ ใช่ครับ
ครับผม
แล้วก็จะมีพิกัดนะครับให้อยู่ใต้คลิปกดเข้าดูพิกัดได้ท่านใดที่
ครับ
อยากจะดูตำแหน่งไว้เฉยๆลองเงินเข้าอย่างนี้ยังไม่อยากที่จะโทรมาพูดคุยกับเราก็สามารถกดเข้าเช็คพิกัดใต้คลิปที่เราทิ้งไว้ให้ได้
ครับ ในเบื้องต้น
ใช่ครับ สำหรับรายละเอียดอื่นๆนะครับก็ ดูในใต้คลิปนะฮะเผื่อขาดตกบกพร่องประการใดเราก็จะมีรายละเอียดใต้คลิปไว้ให้นะครับ
ครับ
การเดินทางเข้าได้สองทาง
ครับ
สะดวกสบายทุกอย่าง
สะดวกสบายครับ
จากตัวเมืองโคราชมาไม่เกินสิบกิโลเมตร
ครับ
ห้างสรรพสินค้าต่างๆรายล้อมไม่เกินสิบกิโลเมตรเช่นเดียวกัน
ครับ
คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามช่อง
ครับ
YouTube ของเรา ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข
ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีครับ
สวัสดีครับ